ทุกท่าน คลิปที่ได้เห็นเมื่อสักครู่ ได้ข้อมูลมาว่าเป็นวันที่ยี่สิบสาม แต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีไปกว่า น่าจะรู้ดีนะครับ แฟนของเธอว่า เธอกลับจากภูเก็ตวันไหนกันแน่ คลิปนี้ผู้บันทึกได้ว่าเป็นวันที่ยี่สิบสาม สาวคล้ายๆจะใส่สายเดี่ยว สีดำ คล้ายๆคนที่อยู่ในแว่นภาพนั้นใช่หรือไม่ ทุกท่านก็ลองดูกันนะครับ แต่ผมอยากให้คนเดียวจริงๆ คนเดียวที่จะออกมาพูดเรื่องนี้คือคนที่รู้เวลาว่าแตงโมกลับจากภูเก็ตวันไหนกันแน่ ออกมาพูดเถอะครับ